คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบ้านที่คุณอยู่มันไม่ได้มีแค่คุณ เรื่องราวของภพกับมิ้นก็เช่นกัน ความฝันที่จะมีบ้านของตัวเอง ได้นำพาพวกเขาสู่ความสยองที่ผูกติดอยู่กับเสาเอกกลางบ้านหลังหนึ่ง ทั้งคู่ตัดสินใจซื้อบ้านไม้โบราณที่อยุธยาในราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะรู้สึกแปลกๆกับเสาตะเคียนต้นใหญ่ขนาดสองคนโอบที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางโถงบ้าน แต่ด้วยราคาที่เย้ายวน สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจซื้อมัน โดยไม่รู้ว่าได้จ่ายเงินเพื่อซื้อฝันร้ายที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สัปดาห์แรกผ่านไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งมิ้นสังเกตเห็นของเหลวสีคล้ำไหลซึมออกมาจากโคนเสาเอก มันมีกลิ่นหอมของดอกจำปีที่เข้มข้นจนเวียนหัว แต่ลึกลงไปกลับมีกลิ่นอับชื้นปนอยู่ด้วย แม้ภพจะมองว่าเป็นเรื่องดีตามความเชื่อโบราณ แต่มิ้นกลับรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี หลายวันต่อมา ของเหลวเริ่มมีปริมาณมากขึ้นและเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท กลิ่นหอมในตอนแรกถูกแทนที่ด้วยกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงขึ้นทุกที และในกลางดึกคืนหนึ่ง เสียงสะอื้นไห้ของผู้หญิงก็ดังขึ้น แผ่วเบาแต่ชัดเจน เสียงนั้นดังมาจากเสาเอกต้นนั้น ความผิดปกติเริ่มคืบคลานเข้ามา มิ้นเริ่มฝันร้ายถึงผู้หญิงผมยาวในชุดไทยเปื้อนโคลน ยืนกอดเสาร้องไห้ จนคืนหนึ่ง เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับพบเส้นผมยาวสีดำสนิทที่ไม่ใช่ของเธอตกอยู่บนหมอน ของใช้ในบ้านเริ่มถูกย้ายที่เอง และที่น่ากลัวที่สุดคือ รอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางจากหน้าห้องน้ำไปหยุดอยู่ที่โคนเสาเอกต้นนั้น จนกระทั่งคืนเดือนมืดที่ฝนตกหนักที่สุด ไฟฟ้าก็ดับพรึบลง ท่ามกลางความมืดมีแต่เพียงแสงฟ้าแลบที่สาดเข้ามาเป็นระยะระยะ พร้อมกับเสียงกระซิบที่เย็นเยียบดังขึ้นพร้อมๆกัน
ภพ มิ้น
เสียงนั้นเรียกชื่อของพวกเขาทั้งสอง และในจังหวะที่แสงฟ้าแลบสว่างวาบขึ้นมานั่นเอง พวกเขาก็เห็นมัน บนผิวของเสาเอกต้นนั้น น้ำมันสีดำข้นได้ไหลรวมตัวกันจนกลายเป็นใบหน้าของผู้หญิงคนเดียวกันที่มิ้นเห็นในฝัน ดวงตาของเธอกลวงโบ๋ มีน้ำมันสีดำไหลทะลักออกมาเหมือนน้ำตา ริมฝีปากที่บิดเบี้ยวนั้นกำลังฉีกยิ้มเย้ยหยันมาทางพวกเขา เปรี้ย เสียงปริแตกของเนื้อไม้ดังขึ้นอย่างน่ากลัว เสาเอกทั้งต้นสั่นสะเทือนรุนแรง ก่อนที่เงาดำร่างหนึ่งจะค่อยๆแยกตัวออกมา มันเป็นร่างโปร่งแสงของผู้หญิงคนนั้น เธอลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย แล้วจ้องมองมาที่ภพกับมิ้นด้วยเบ้าตาที่กลวงโบ
พวกมึง ปลุกกูขึ้นมาทำไม
เสียงแหบโหยที่เต็มไปด้วยความแค้นดังก้องอยู่ในหัวของคนทั้งสอง ออกไป ออกไปจากบ้านกู ภพตะโกนออกไปสุดเสียง แต่ขากลับไม่มีแรงเอาเสียเลย หญิงสาวในชุดไทยหัวเราะเสียงแหลมบาดแก้วหู
บ้านมึงเหรอ ไม่ใช่ นี่คือหลุมศพของกู
และในวินาทีนั้นเอง ภาพความทรงจำที่น่าสยดสยองก็ไหลบ่าเข้ามาในหัวของพวกเขา หญิงสาวคนนี้ถูกชายรักฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แล้วฝังร่างไว้ใต้หลุมเสาเอก เพื่อใช้เป็นผีเฝ้าสมบัติตามไสยศาสตร์มนต์ดำ ร่างของหญิงสาวลอยเข้ามาประชิดตัวมิ้น
ในเมื่อพวกมึงปลุกกู ก็ต้องมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนกู
ภพพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดผลักมิ้นออกไป แล้วเอาตัวเองเข้าไปขวาง อย่าทำอะไรเธอนะ อยากได้ตัวกูก็เอาไป วิญญาณร้ายแสยะยิ้มอย่างพอใจ
ได้ มึงจะได้อยู่กับกู อยู่ข้างในนี้ตลอดไป
สิ้นเสียงนั้น ร่างของภพก็ถูกกระชากอย่างรุนแรง เขาถูกดูดเข้าไปในเสาไม้ช้าๆ มิ้นเห็นแขนของเขาถูกยืดออกผิดรูป หนังและเนื้อของเขาค่อยๆแหลกเหลวรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลายไม้ เสียงกรีดร้องโหยหวนของเขาค่อยๆอู้อี้และเงียบไป มิ้นกรีดร้องปานจะขาดใจ เธอพยายามวิ่งหนีไปที่ประตู แต่ประตูทุกบานกลับปิด เธอหันกลับมามองที่เสาเอกอีกครั้ง บนผิวไม้ปรากฏใบหน้าของภพที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่แรงดึงมหาศาลจะลากร่างของเธอครูไปกับพื้น เข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจสุดท้ายของเธอคือเสียงสำลัก เมื่อใบหน้าของเธอถูกกดจมลงไปในผิวไม้ที่เหนียวเหนอะหนะ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ก็ไม่มีใครได้พบเห็นภพกับมิ้นอีกเลย บ้านหลังนั้นถูกปิดตาย และกลับมารกร้างอีกครั้ง จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปี มีนายหน้าใจกล้าพาครอบครัวหนึ่งเข้ามาดูบ้านหลังนี้ บ้านสวยนะครับพี่ แต่เสาต้นนี้มันดูแปลกๆ นะครับ ลูกค้าคนหนึ่งถามขึ้น นายหน้ายิ้มแหยๆ เป็นสถาปัตยกรรมโบราณนะครับ แต่ผมว่าลายไม้มันดูเปลี่ยนไป เขายกมือขึ้นลูบผิวไม้ก่อนจะชะงักและขมวดคิ้ว เอ๊ะ ทำไมลายไม้มันดูเหมือนรูปหน้าคนเลยนะครับ ใช่ครับ ลายไม้มันเปลี่ยนไปจริงๆ เพราะถ้าคุณมองลึกลงไปในลายไม้ที่บิดเบี้ยวของเสาตกมันต้นนั้น คุณจะเห็น ไม่ใช่แค่หน้าเดียวอีกต่อไป ไม่ใช่แค่สอง แต่เป็นสามใบหน้าที่ซ้อนทับกันอยู่ บิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ และกำลังรอคอยผู้โชคดีรายต่อไป ที่จะมาปลดปล่อยพวกเขา และรับช่วงต่อความสยดสยองนี้ตลอดไป